เทรนผู้ช่วยใหม่วันแรก นี่คือกัสกับบีมพลทหารที่ต้องมาฝึกเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ คนหนึ่งทำอู่รถ อีกคนหนึ่งทำสวน ไม่มีใครเคยมีพื้นฐานมาก่อนเลย วันนี้หมอเลยจะมาแชร์ว่าหมอจะ train ผู้ช่วยทั้งสองคนนี้ยังไงให้เป็นงานได้ใน 1 สัปดาห์ค่ะ ตัวช่วยของหมอก็คือคอร์สออนไลน์สอนผู้ช่วยทันตแพทย์ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการเข้าเรียนวันแรกกันค่ะ เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองคนนี้จะได้รู้จักเกี่ยวกับโลกของทันตกรรม หมอจะเริ่มจากการใช้คู่มือปฐมนิเทศผู้ช่วยใหม่ เป็นเหมือนการกลัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกให้เขารู้จักคลินิกแล้วก็รู้ว่าตัวเองมีหน้าที่ต้องทำอะไรบ้าง แล้วหมอก็จะ train ผู้ช่วยใหม่ตามตารางที่ออกแบบไว้ โดยวันนี้จะใช้เป็นคอร์สปูพื้นฐานผู้ช่วยทันตแพทย์ คอร์สนี้ก็เหมาะมากๆในการใช้ train ผู้ช่วยใหม่เพราะว่าหมอเริ่มสอนตั้งแต่ศูนย์เลย ซึ่งอันนี้ก็จะมีเนื้อหาทั้งหมด 10 บท ใช้เวลาเรียนรวมเพียง 5 ชั่วโมง แต่ว่าหมอก็จะให้ผู้ช่วยเรียนจริงๆเนี่ย1สัปดาห์ค่ะ จะได้มีเวลาทำความเข้าใจเนื้อหาแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วย วันแรกนี้หมอก็จะให้ผู้ช่วยเรียนเรื่อง IC ค่ะ จะได้มีความเข้าใจการป้องกันการติดเชื้อในคลินิก หมอก็จะมีตัวอย่างสถานการณ์จริงในคลินิกมาให้ผู้ช่วยดู จะได้รู้ว่าเขาต้องทำตัวยังไงให้ไม่ contaminate ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องปลูกฝังให้ดีตั้งแต่ต้น แล้วก็ต้องสอนให้ทุกคนในคลินิกเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเหมือนๆกัน แล้วก็มีการสอบล้างมือค่ะ ดูว่าผู้ช่วยทำได้ถูกไหม ซึ่งสองคนนี้ก็สอบผ่านฉลุยค่ะ บทที่ 2 ก็จะสอนให้ผู้ช่วยรู้จักกับ unit ทันตกรรมที่เขาจะต้องใช้งานทุกวันค่ะ อันนี้หมอก็จะแนะนำชิ้นส่วนต่างๆ แบบละเอียดยิบเลย แล้วก็มีแบบทดสอบให้ทำค่ะ ผู้ช่วยก็จะได้รู้จักเครื่องมือต่างๆ จากนั้นก็ได้เวลาส่งกระดาษคำตอบค่ะ ซึ่งสองคนนี้ก็ตั้งใจทำมากๆ ไม่มีลอกกันเลย ความจริงแล้วหมอมีเฉลยมาให้ผู้ช่วยสามารถตรวจคำตอบเองกันได้เลยค่ะ แต่ว่าวันนี้หมอว่างค่ะ ก็เลยมาเฉลยด้วยตัวเองเลย ซึ่งเด็กรุ่นนี้ก็เก่งกันมากๆค่ะ รู้จักคิดวิเคราะห์แล้วก็กล้าตอบกล้าพูดด้วย
มันเดี๋ยวมันติดเชื้อโรคครับถ้าใส่ถุงมือเพราะว่าเราทำตรงเกี่ยวกับคนไข้อยู่ครับแล้วถ้าใส่ถุงมือมันก็จะติดเชื้อโรคต่ออีก
เวลาใครทำดีหมอชอบชมค่ะ เขาจะได้มีกำลังใจในการทำดีต่อไป รุ่นนี้ก็เลยได้รับคำชมกันตั้งแต่วันแรกที่ทำงานเลยค่ะ
เก่งนะเนี่ยรู้จัก คิดตามแบบว่า หมอถามคำถามแตกต่างไปจากที่นี่ก็ตอบได้เนี่ยต้องแบบนี้แหละค่อยๆเรียนรู้ไป
เรียนทฤษฎีเสร็จแล้วก็มาดู unit ของจริงกันบ้างค่ะ อันนี้ก็ให้ผู้ช่วยรุ่นพี่ช่วยดูนะคะ แล้วก็ให้ลองซ้อมเติมน้ำ unit ค่ะ เรื่องพวกนี้อาจจะดูเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับพวกเรานะคะ เพราะเราทำงานแบบนี้ทุกวัน แต่นึกภาพคนที่ไม่เคยจับ unit มาก่อนก็ต้องตื่นเต้นมาธรรมดาค่ะ เราก็ต้องฝึกให้เขาได้ลองจับลองใช้ unit จะได้มีความคุ้นชินค่ะ สุดท้ายวันนี้น้องๆก็เติมน้ำได้สำเร็จค่ะ ถือว่าเก่งมากเลย อย่างน้อยก็ช่วยหมอได้หนึ่งงานแล้ว และที่หมอประทับใจเนี่ยคือเด็กๆรู้จักคิดแล้วก็ช่างสังเกตค่ะ อย่างนี้เขาสังเกตว่ามีเสียงลมรั่วค่ะ ก็เลยถามรุ่นพี่
รั่วมีเสียงลมเนี่ยก็ปิดก่อนแล้วก็หมุนให้แน่นเหมือนเดิม
พอรุ่นพี่แนะนำเนี่ยก็แก้ไขตามนั้นได้สำเร็จค่ะซึ่งอันนี้หมอประทับใจมากเพราะยังไม่เคยเห็นใครเอาหูแนบขวดน้ำมาก่อนเลยค่ะ
ครับ
อันนี้ต้องชื่นชมในการรู้จักสังเกตแล้วก็กล้าถามค่ะ จบไปแล้วสำหรับการ train ผู้ช่วยวันแรกนะคะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ทั้งหมอและก็น้องผู้ช่วยด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจคอร์สออนไลน์สอนผู้ช่วยทันตแพทย์ ตัวช่วยในการทุ่นแรงในการสอนผู้ช่วย ก็สามารถทักแชทเพื่อสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ